สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนผอ. 360 องศาค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนพลับพลาไชยนะคะ แล้วก็สำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ หลายๆโรงเรียนก็ปิดเรียนนะคะ เนื่องเหตุฉุกเฉินนะคะ เรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ผู้ปกครองหลายท่านนะคะ ก็เป็นกังวลว่าในปีการศึกษานี้เด็กๆจะจบการศึกษาตามระบบหรือไม่นะคะ หรือว่าจะเลยยาวไปถึงปีหน้าเรื่องนี้ผอ.มีคำตอบนะคะว่าจริงๆแล้วการจบการศึกษาเนี่ยเรามี 4 ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือได้เรียนนะคะครบตามหลักสูตรจำนวนชั่วโมงที่โรงเรียนกำหนดนะคะ 2 ก็คือผ่านการเรียนในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3 ผ่านการประเมินในเรื่องของการคิดวิเคราะห์เขียน และก็ 4 ผ่านในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องลากกันยาวๆไปเลยเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะผู้ปกครอง เพราะว่าโรงเรียนจะจัดหลักสูตรนะคะ พิเศษซึ่งเด็กๆสามารถไปเรียนนะคะที่บ้านได้ แล้วก็กลับมาวัดประเมินผลในห้องเรียนนะคะ เมื่อสถานการณ์ปกติค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามกันเข้ามาว่า บริบทแบบนี้นะคะ เราจะจัดการเรียนการสอนอย่างไรที่เหมาะสม อันนี้นะคะขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียน เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยอาจจะสะดวกในการเข้าถึงในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีหรือ ICT แต่บางพื้นที่ก็ไม่สะดวกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนจะจัดอย่างไร ถ้าไม่สะดวกเราก็อาจจะให้เป็น worksheet หรือใบงานกลับไปทำที่บ้านนะคะ แล้วก็มีการกำกับติดตาม โดยลงพื้นที่เข้าไปวัดประเมินผล แต่สำหรับโรงเรียนไหนนะคะที่มีความสะดวกในเรื่องของการเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีผอ.ก็อยากจะแนะนำห้องเรียนกลับด้านนะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า flipped classroom หลักของห้องเรียนกลับด้านนะคะก็คือ เรียนที่บ้านมาทำการบ้านที่โรงเรียน ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ในสหรัฐอเมริกานำมาใช้จริงๆแล้วเขาทำกันมาตั้งแต่ปี 2556 เลยนะคะ แต่ว่าด้วยช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ทำได้ดีทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่คุณครูจะต้องพร้อมก็คือการสร้างห้องเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอน การแนะแนวเด็กๆ ในเรื่องของการ เข้าถึงข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณครูจะต้องดำเนินการ ให้กับเด็กๆนะคะ ให้ไปเรียนรู้ที่บ้าน และเมื่อกลับเข้าสู่ชั้นเรียนเด็กๆ ก็จะต้องมาทำใบงานหรือแบบฝึกเป็นการทบทวน องค์ความรู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆ มีความรู้ที่จะผ่านเกณฑ์การประเมินมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็อยากจะแนะนำไว้นะคะสำหรับคุณครูสำหรับการทำ flipped classroom หรือห้องเรียนกลับด้านนะคะ ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นอย่างมากค่ะ ค่ะแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้นะคะผอ.จะย้ำเตือนนะคะในเรื่องของการตั้งการ์ดนะคะเรียกว่าตั้งการ์ดกันใหม่เลยทีเดียวอย่าลืมนะคะว่าเราต้องสวมแมสนะคะแล้วก็พยายามที่ล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างพร้อมกับหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ต่างๆที่มีคนพลุกพล่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้นะคะ โรงเรียนพลับพลาไชยเนี่ยปิดมา2วันแล้วก็เริ่มคิดถึงเด็กๆแล้วเราจะเข้าไปเยี่ยมเด็กๆในชุมชนนะคะแต่ว่าย้ำว่าต้องเป็นชุมชนที่ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็ เราจะลากันไปนะคะพร้อมกับภาพความสนุกในการลงเยี่ยมพื้นที่ของคุณครูที่โรงเรียนพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะส่วนเรื่องราวที่จะมานำเสนอนั้นจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์เรื่องราวดีๆของห้องเรียนผอ. 360 องศาด้วยนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะขอลาไปก่อนพร้อมกับภาพสนุกๆจากการลงเยี่ยมพื้นที่เด็กๆว่าไปดูกันนะคะว่าโควิดนี้เด็กๆทำอะไรกันบ้างสวัสดีค่ะ ไหนเอามือถือมาให้คุณครูดู อ๋อเหรอแล้วไหนดูโทรศัพท์หน่อยสิอันนี้ดูคลิปอยู่เหรอลูก
ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยลูก น่าจะใช้ได้นะ สวัสดีครับโอ้ผู้ใหญ่บ้าน
นี่มา
หรือผู้กำกับ หนูเป็นผู้กินกลับเหรอคะ
คะ
เดี๋ยวช่วงปิด นักเรียนก็ อ่านแบบฝึกที่ครูให้นะ ตั้งแต่หน้าแรกไปเนี่ยพอสะกดได้ไหมลูก รอ รออะละ
รออะละ
อะ บออะงอ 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 มัง ที่อ่านไม่ได้นักเรียนแล้วก็ถามผู้ปกครอง นะได้ไหม เดี๋ยวเอาไว้คนละเล่ม คำไหนอ่านได้ก็อ่านไอ้คำไหนถ้าอ่านไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองสอน ได้ไหมลูก แล้วเดี๋ยวกลับไปที่โรงเรียนครูจะสอนอีกรอบหนึ่ง